กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เสนอเรื่องกิจกรรมวันหยุดสุดสัปดาห์ 4 สัปดาห์ หลังจากเด็กและเยาวชนได้ร่วมกิจกรรมมา 2 สัปดาห์ ซึ่งถือเป็นส่วนที่ปรับพื้นฐานการเรียนรู้ ปรับทัศนคติ เปิดใจกับเพื่อนๆที่ร่วมกิจกรรม เปิดรับความรู้และประสบการณ์ใหม่ และปรับตัวได้พร้อมที่จะเรียนรู้กิจกรรมของสัปดาห์ที่ 3 กันต่อ เพื่อจะได้เสริมความรู้ให้แก่เด็กและเยาวชนที่ร่วมกิจกรรม ให้มีมุมมอง แนวคิดให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น พร้อมเริ่มกิจกรรมในสัปดาห์ที่ 3 ดังนี้ สัปดาห์ที่ 3 1. กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ หลังจากที่เด็กได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์มา 2 สัปดาห์แล้ว ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของกลุ่มก็จะมีมากขึ้นตามไปเรื่อย ในสัปดาห์ที่ 3 นี้ก็จะเป็นการเก็บตกคนที่ยังไม่มีส่วนร่วมกิจกรรม หรือเน้นย้ำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ให้กระชับมากยิ่งขึ้น 2. ทบทวนและภาพความประทับใจในรอบสัปดาห์ 3. กิจกรรมเรียนรู้ให้มีความสุข 4 ฐาน กิจกรรมนี้ผู้จัดกิจกรรมจะต้องกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนที่ร่วมกิจกรรม เปิดใจรับความรู้ ปรับทัศนคติให้เด็กเข้าใจถึงการเรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านเกมหรือกิจกรรม ที่จะทำให้วิชาในห้องเรียนที่เด็กๆอาจจะไม่ค่อยชอบ กลับมาชอบ หรือสนุกไปกับเกมคณิตศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษก็ได้ ดังนั้นในส่วนนี้กิจกรรมควรเน้นให้เด็กรู้สึกสนุกสนาน เพลิดเพลิน คลายเครียด ในขณะเดียวกันก็จะได้ความรู้ สามารถคิดเชิงวิเคราะห์ ตัดสินใจและแก้ปัญหาได้ 4. กิจกรรมอาสา ผู้จัดกิจกรรมต้องถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของเด็กและเยาวชนต่อชุมชน ให้เด็กและเยาวชนที่ร่วมกิจกรรมได้เข้าใจว่า ตนสามารถทำประโยชน์ให้ชุมชนได้อย่างไรบ้าง กระตุ้นให้เด็กได้เห็นคุณค่าของตัวเอง และประโยชน์ที่สังคมในชุมชนจะได้รับ เมื่อวัยใสใส่ใจทำดีมีจิตอาสาพัฒนาชุมชน กิจกรรมมีทั้งหมด 4 ฐาน ฐานที่ 1 โดยระดมความคิดว่าเด็กต้องการทำจิตอาสาในเรื่องใด ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ ตามความคิดที่ร่วมหารือกัน อาจใช้วิธีแบ่งเด็กเป็นกลุ่ม ตามความสนใจในหัวข้อที่กำหนดไว้ ฐานที่ 2 จิตอาสา อาจเป็นกิจกรรมเดียวกันทั้งหมด แต่แบ่งหน้าที่กันทำ ฐานที่ 3 เมื่อทำกิจกรรม ต้องให้เด็กรู้จักการวางแผนงาน และการแบ่งงานกันเอง โดยผู้จัดกิจกรรมมีหน้าที่ต้องดูเรื่องความสะดวก ความปลอดภัยของเด็ก ฐานที่ 4 เมื่อเสร็จกิจกรรมแล้วให้เด็กได้สรุปถึงสิ่งที่ทำ ประโยชน์ ข้อดี ข้อด้อยในการทำงาน เพื่อเน้นการฝึกหัดการคิดและแก้ปัญหาด้วยตัวเอง กิจกรรมในสัปดาห์ที่ 3 นี้ ผู้จัดกิจกรรมต้องปลูกฝัง กระตุ้น และสร้างจิตสำนึกในการเรียนรู้ในห้องเรียน ให้เปิดใจและตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อการศึกษาต่อในอนาคตของเด็กและเยาวชนเอง รวมถึงการเป็นจิตอาสา การเห็นคุณค่าของตนเอง และประโยชน์ที่สังคมจะได้รับ เมื่อเด็กและเยาวชนคนเก่งมีจิตอาสา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ชุมชน